แล้วก็เรามาดูนะฮะผลการเลือกตั้งเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือแปดจังหวัดเรามีวิเคราะห์กันนะครับว่าผลการเลือกตั้งวันนี้เป็นยังไง นะฮะภาคเหนือเนี่ยเพื่อไทย นะครับแพ้สองจังหวัด ที่เชียงรายนะฮะโดนพรรคภูมิใจไทยโค่น นะครับ ก็แม้คุณทักษิณเนี่ยจะช่วยหาเสียงถึงสองครั้งขึ้นเวทีปราศัยห้าเวที ก็นับเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่สองติดต่อกันของพรรคเพื่อไทยในสนามเลือกตั้งนายกอบจเชียงราย นะฮะ ส่วนที่ลำพูน นะครับก็วิเคราะห์กันไว้ว่าพรรคประชาชนเนี่ยเอาชนะคุณอนุสรณ์วงศ์วรรณจากเพื่อไทย ก็ไอ้ที่ลำพูนเนี่ยคุณทักษิณลงพื้นที่ช่วยหาเสียง มันเหมือนกันนะฮะก็สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการเปลี่ยนแปลงของประชาชนในพื้นที่และความเสื่อมถอยของอิทธิพลของพรรคเพื่อไทย ในจังหวัดที่เคยมีฐานเสียงสำคัญอยู่ นะแต่อย่างไรก็ตามใน ในภาคเหนือเนี่ยเพื่อไทยเขาก็ชนะมาถึงสี่จังหวัดนะฮะ ก็ที่เชียงใหม่ นะฮะก็คุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรคนนี้เป็นสายตรงของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ นะฮะก็คว้าชัยเหนือผู้สมัครจากพรรคประชาชน นะครับ ส่วนที่แพร่ คุณอนุวัฒน์วงศ์วรรณชนะคู่แข่งนายประสงค์ชุ่มเชยจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะสะท้อนความแข็งแกร่งของตระกูลวงศ์วรรณในพื้นที่ได้ก็ยังรักษาพื้นที่ได้อย่างเหนียวแน่น ที่น่าน นะฮะ คุณนพรัตน์ถาวงศ์คนนี้เนี่ยเป็นสายตรงของหมอชลน่าน นะฮะก็เอาชนะคุณสันติภาพอินทรพัฒน์อดีตสวน่าน แบบขาดลอยนะฮะลำปาง คุณตวงรัตน์โลสุนทรลูกสาวคุณไพโรจน์นะฮะโลสุนทรเนี่ย ก็คว้าชัยได้อีกสมัย นะฮะ ส่วนเรามาดูภูมิใจไทย นะครับภูมิใจไทยเนี่ยได้ สามจังหวัดภาคเหนือ นะฮะ นี่นะ <coughs> ที่เชียงรายนะฮะก็เป็นของภูมิใจไทยคุณอาทิตย์ตาธร วันไทย ธนวงศ์แม่ฮ่องสอนคุณอัคเดชวันชัย วงศ์นะฮะ ที่พิจิตร คุณกฤษเพ็ญสุภา ก็คว้าชัยจากศึกการเลือกเลือดตระกูลสายเลือดตระกูลภัทรประสิทธิ์นะฮะ ผลการเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองท้องถิ่นในภาคเหนือเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลง แม้เพื่อไทยจะยังรักษาฐานที่มั่นสำคัญไว้ได้แต่อิทธิพลของพรรค ก็เริ่มถูกท้าทายจากทั้งกลุ่มการเมืองเก่าอย่างภูมิใจไทย นะฮะแล้วก็กลุ่มการเมืองใหม่อย่างพรรคประชาชนเพราะว่าก็ได้บางบางพื้นที่เนี่ยก็ชนะไม่ได้ขาดลอยนะฮะก็สูสีคะแนนก็แบบ เบียดสู้กันมาเลยนะฮะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ประชาชนเริ่มต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะมี คะแนนเนี่ยที่แบบสูสีกันอย่างมากนะฮะก็น่าสนใจ ว่า ดังนั้นเนี่ยความพ่ายแพ้ของพรรคเพื่อไทยในลำพูนในเชียงราย นะครับก็เห็นได้ว่าความนิยมของประชาชนเนี่ย นะฮะต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยเริ่มสั่นคลอนลงไปแล้วเพราะว่าเมื่อก่อน นะฮะ ใน พรรคเพื่อไทยทางภาคเหนือเนี่ยเขากวาดหมดนะฮะ แม้ว่าจะเปลี่ยนมากี่สมัยแต่พอมีพรรคประชาชนเนี่ย ขึ้นมาสส หายเกลี้ยงนะฮะอย่างเชียงใหม่เนี่ยเหลือได้ได้มาที่นั่งเดียวนะฮะก็ก็ถือว่าเป็น กระแสความต้องการเปลี่ยนแปลงจากประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นเนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะ ครองที่นั่ง ในพื้นที่ภาคเหนือไว้ได้เนี่ยต้อง ขยันนะฮะต้องทำกันบ้านต้องลงพื้นที่ ให้มากขึ้นนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เสือนอนกินเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ในส่วนของคะแนนบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้คะแนนสูงที่ลำพูนใช่ไหมแซงหน้าเพื่อไทยเป็นครั้งแรกการเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ ก็สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของประชาชนที่เริ่ม มองหาทางเลือกใหม่และไม่ได้ยึดติดกับพรรคเพื่อไทยเหมือนในอดีต การลงพื้นที่ของแกนนำพรรคอย่างทักษิณก็ไม่ได้เป็นหลักประกันความสำเร็จอีกต่อไป สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองท้องถิ่นกำลังเข้าสู่ยุคที่ต้องพึ่งพาผลงานและการเข้าถึงประชาชนมากกว่าภาพลักษณ์ของพรรคการเมืองในระดับชาติ